สวัสดีจ้ามาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สิมาเฮ็ดให้เบิ่งวิธี แม่นี่ เฮ็ดงานหนักไหมพี่น้องบัดนี้เส้นคอเราเนี่ย มันตึง ต้องมากดมาคลี่จั่งซี้เดะพี่น้องแหม เห็นบ่ จนว่าแบบ แต่ถ้าถ้าเราไปนวดนะพี่น้องนะเขาก็จะนวดตรงนี้คือกัน อือ เส้นเนี่ย สมมุติว่าคอบ่าไหล่แม่นบ่เราก็ต้องคอนำถ้าเราเฮ็ดงาน ผมแม่นีก็ทันแห้ง เนี่ยพี่น้อง เส้นนี้ พี่น้องเบิ่งเด้อเส้นนี้ มันต้องรีดมันขนาดไหนพี่น้องว่า บางคนเขาเจ้านวดหนักอะพี่น้อง แม่นีต้องใช้มือแบบ เนี่ยคือกันของแม่นีคือกันเนี่ย ถ้าซั้นเฮ็ดงานต่อบ่ได้พี่น้องแปลกบ่ ผมบ่แห้งนะพี่น้อง แต่รอยผมแห้งมันก็จะสาย <laughs> ก็เลยมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เส้นคอ ขึ้นหัวขึ้นหยังนี่อื้อเลยเดะพี่น้องเส้นนี้ โอ้ยแม่นีแบบ ตึงหลายนะพี่น้องนวดนวดหนักๆอะตึงเท่าไรก็ต้องมากดของเจ้าของแบบนี้เลย ถึงถ้าบ่ออกกำลังกายเนี่ยแต่กี้แม่นีบ่ได้ออกกำลังกายเนาะ เพราะว่าเส้นนี้มันแบบว่ามันสำคัญนะพี่น้อง ถ้ามันตึงแรงเนี่ยมันขึ้นหัวเราขึ้น เนี่ยต้องกดมัน ยืดมัน แม่นีก็บ่ได้แบบว่าเก่งปานใดดอกจ้ะแต่ว่าแม่นีก็รู้แบบวิธีแบบ ที่เฮ็ดนำหมู่นี้พี่น้องตึงเบิดเดะ แม่นีต้องมานั่งกดของตัวเองอะ ผู้ใดก็คือกันเด้อจ้ะเด้อมันตึงมันหยัง ต้องต้องคลายมันออกพี่น้องเพราะซั้นมันขยับบ่ได้ แม่นีนั่งอยู่จั่งซี้ล่ะเบิดมื้อยามยามวันน่ะใช่บ่ ยามวันแม่นีก็พี่น้องก็เฮ็ดได้เด้อจ้ะเด้อถ้าผู้ใด ตึงเส้นคอเส้นหยังนำหมู่นี้ กดไปเลย นั่น โอ้ยมีแรงพี่น้อง แม่นีแบบ ต้องมานั่งกดให้เจ้าของแบบนี้เลยอะรู้สึกว่าปวดคอไงบัดนี้ มื้อเช้าแม่นีมาออกกำลังกาย นี่ก็เลยสิแบบ มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง มันคือมีความรู้สึกว่ามันมีแรงนะพี่น้อง ทุกคนเฮ็ดได้เลยจ้ะเด้อถ้าตัวเองแบบว่า รู้สึกบ่ค่อยโล่งหัวหัวบ่ค่อยโล่งแม่นีนี่สำคัญเลยเพราะว่าเวลานวดอะมันนวดหนักพี่น้อง เวลานวดอะใช้มือแม่นบ่แม่นี่แม่นีนี่แบบ ใช้มือกดจั่งซี้แม่นบ่หมอนวดเขาใช้มือกดจั่งซี้แม่นี ศอกแล้วก็แล้วคันศอกก็เข้าศอกพี่น้อง มันเป็นแนวดีเดะแต่เซบ่เป็นนี่หนักเลย ก็ต้องมานั่งแก้เจ้าของคือกันเด้พี่น้องหมอนวดอ่ะ น้ำมันคือกัน ถ้าฉันมันขึ้นข้อบัดนี้แม่นี่ใส่กันผู้ใดนวดหนักๆเนี่ยมันเหยียบเลย เพราะว่าแขนขาเขามันบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะถ้าไม่ได้ขึ้นข้อพี่เห็นบ่เห็นบ่นี่น่ะ โอ้ย คือแบบ ต้องให้หมู่นวดให้ก็ ก็ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าก็แบบ อืมพี่น้องนะ มันทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อจ้าเด้อจังได๋ก็ ซอยเคลียร์ซอยเป็นกำลังใจให้แม่นี่นะ พี่น้องก็เฮ็ดนำได้เลยแม่นี่ปวดคอเลยแล้วมากดให้เบิ่งพี่น้อง ปวดท้ายทอยปวดนี่ เวลากดจังซี่มันก็รู้สึกไม่แห้งอ่ะ มันรู้สึกดีนะพี่น้อง มันตึงธรรมดาหมู่นี่ขนาดแม่นี่ออกกำลังกายเด้พี่น้อง นำจังซี่ นี่ตึงเบิดเพราะว่า แขนน่ะน้ำหนักของคนพี่น้องมันจะต้องทิ้งตัวลงมาที่ปลายมือให้มันได้เพื่อให้มันได้น้ำหนักเนาะพี่น้อง ขนาดแม่นี่เป็นคนแบบ สมัยก่อนที่แม่นี่พักอยู่ร้านบ่ค่อยได้เท่าไหร่พี่น้องเพราะมันเป็นคนส่วนหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่นี่มันอยู่ในบ้านเฮานะเฮาก็เฮ็ดได้นะพี่น้อง เข้างานตรงเวลาจังซี่นะ เฮ็ดจังซี่บางเที่ยนั่งอยู่ยามเว้นน่ะพี่น้องโจกเด้พี่น้องนำมื้อนี้โจกบ่แม่นหยังเดะ มันหายใจบ่อิ่มก็ต้องโจก <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเออตื่นขึ้นยังได้จังว่าปวดคอนะพี่น้อง นี่นี่ เป็นหมอแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ปวด นึกว่ามันคือนอนผิดท่าซั่นเดะ นะ ปวดนำหัวนำท้ายทอยนำเนี่ยพี่น้องนี่ มันสิรู้สึกดีเด้อพี่น้องเด้อ การการนวดมันก็เนี่ยมันก็ดีเด้พี่น้องเราไปนวดไปคลายเส้นเนี่ยข้างคอเราจังซี้ อืม อืม เฮ็ดได้คนก็เฮ็ดได้คือกัน บ่มีตึงขึ้นก็ได้เออ มันคือปวดดีแท้มากดให้พี่น้องเบิ่งกันนะแม่นี่ว่า จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อจ้าเด้อ เนี่ยเดี๋ยวแม่นี่มื้อมื้อหลังเดี๋ยวแม่นี่สิเอา เอาพี่สาวมาเป็นหุ่นให้แม่นี่สิกดให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อพี่น้อง กดไปโลดพี่น้องเส้นคอมันตึงนี่เห็นบ่เนี่ยเป็นแผงเป็นลำขึ้นมา กดได้พี่น้อง ถ้าบ่กดบ่ออกหมอนวดนี่ตายพี่น้องตายอย่างเดียวสำหรับคนที่นวดหนักนะพี่น้องนะแม่นี่นี่เป็นคนนวดหนักที่สุดเลย ตื่นขึ้นแล้วเป็นบ่โล่งแหมพี่น้องเออถ้ามื้อวานลูกค้านวดหนักแรงนะ <laughs> มีแต่คนผู้ใหญ่ๆน่ะผู้ชายผมเด้พี่น้องผู้ใหญ่ๆแหมเหยียบปานใดก็บ่ลงนะ <laughs> ต้องเจอคนตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เวลาแม่นี่เจอลูกค้าลูกค้าคน ตัวใหญ่ๆนะพี่น้องแม่นี่อยากเป็นผู้ใหญ่ๆเด้ เนาะกดแต่ละเที่ยนี่ให้เพิ่นสะท้านไปเลยนะพี่น้องเนาะนี่แหมหัวนี่ก็สำคัญพี่น้อง เชื่อบ่ก่อนนอนแม่นี่ก็ต้องเฮ็ด นวดแล้วๆจังซี้ คลายแล้วพี่น้องเด้อให้เส้นเลือดเส้นหยังมัน มันวิ่ง อย่าให้มันหนืดมันต้องคลายแล้วกินน้ำหลายๆออกกำลังกาย ก็โอเคอยู่พี่น้องแต่ว่ามันแฮ่งมันแฮ่งต้องเฮ็ดทุกมื้อน่ะปฏิบัติทุกมื้ออะพี่น้อง แม่นี่รู้สึกจั่งใดก็บ่รู้มื้อนี้ ก็เลยตื่นขึ้นมาเอ้ยปวดคอกดหยังให้พี่น้องเบิ่งก็ได้เผื่อมันโล่ง เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็เฮ็ดได้เด้อจ้าเด้อ เอออุ๊ย เส้นอะไรเนี่ย อืม แม่นี่นี่มีแรงถึงคันว่าเล่นหัวเล่นก็หยัง ของเจ้าของแต่กี้บ่เฮ็ดบ่รู้จักเฮ็ดเป็นพี่น้องเปียกปวดหัวก็คาแต่หัว คันเป็นปวดหัวอิหยังแหน่เวียนหัวจั่งซี้เฮ็ดเลยแม่นี่หลับตาเลย เพราะแม่นี่เป็นคนเลือดน้อยพี่น้อง มันก็สิเกี่ยวกับเลือดอยู่เรื่อย โอ๊ยตายเลยตื่นขึ้นแล้วว่า ปวดคอพะนะหรือว่าตกหมอนวะ <laughs> เป็นคอแม่นี่ตกหมอนบ่เมื่อคืน คือจั่งนอนแสบนอนนัวอยู่นะ มัน แต่เรากดจั่งซี้มันสิรู้สึกดีเลยพี่น้องแต่ ถ้าบ่กดซะเลยตึงไปเบิดหลังบัดนี้บวกกับแม่นี่ออกกำลังกายนำเนาะพี่น้องมันก็เลยมันก็เลยแบบ กด ตรงนี้คือกันกดลง นี่พี่น้องนี่ เนี่ยกด ทางนี้คือกันห้องนี้นี่ กด มันจะแบบ มันสิรู้สึกดีเลยพี่น้องจากที่ว่าตึงๆที่แบบเราเฮ็ดอะ โอ๊ยตายๆเด้พี่น้องแบบนี้แต่บ่กดเลย แม่นี่กดอยู่เดะยามคืนแต่ว่าก็บ่ได้คักปานใดว่าตื่นยามมื้อเช้ามารู้สึกปวดคอ หรือว่าแม่นี่ออกกำลังกายผิดท่า อืม พี่น้องก็เบิ่งติเวลาแม่นี่ เบิ่งพี่น้องเส้นนี้จั่งซี้ นวดนวดหนักเห็นบ่เส้นนี้ ต้องกดมันเข้าไปพี่น้องกดเข้าไป โอ๊ยมื้อนี้ รู้สึกปวดคอพี่น้อง <laughs> ก็เลยมาสาธิตการกดให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะการนวดมันเป็นแบบนี้พี่น้องเป็นงานหนัก คลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้คือเก่าล่ะจ้าสำหรับคนที่เข้ามา เอ่อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่นี่เราฝากเป็นกำลังใจให้ YouTube มือใหม่ในเด้อจ้าเด้อกดไลค์กดแชร์หลายๆแม่ณี channel ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องคือเก่ามื้อนี้ปวดคอพี่น้อง <laughs> มากดให้พี่น้องเบิ่งเอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อใดว่างๆเดี๋ยวสิให้พี่สาวมาเอ่อเป็นหุ่นให้เดี๋ยวสินวดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้บ๊ายบายเร็วๆสวัสดีจ้า